Monster ที่เรียกได้ว่าเล่นแบบถอดสมองทิ้งไปได้ตัวหนึ่งคือ eladriel นะครับผมหรือว่าเจ้าตัวอาร์คลมนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับผมก็เราอยู่กับรีวิวของเจ้าตัว eladriel หรือว่าอาร์คลมนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้มันเป็น monster ที่แบบว่าเอ๊ะวันก่อนผมก็นั่งแบบผ่าน dungeon หลาย ๆ อันมา ก็เห็นก็ผมก็เห็นว่าเอ๊ะเจ้าตัวนี้มันก็อยู่ในทีมผมในหลาย ๆ ที่นะแล้วบางทีแบบเวลาที่มี dungeon ใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างนี้นะครับแล้วผมอยากจะทดสอบว่าแบบเอ้ย เราสามารถที่จะแบบเอ้ยผ่านมันในข้างต้นได้ไหมแล้วแบบทีมขาด ช่องต่างๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าผมเอา eladriel เนี่ยหรือว่าเจ้าตัวอาร์คลมเนี่ยใส่เข้าไป เลยนะครับผมตัวนี้ทำไมมันถึงเป็น monster ที่มันถอดสมองทิ้งไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามี skill ชุบชีวิตที่เรียกได้ว่าแทบจะดีที่สุดในเกมนี้เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของ eladriel กันนะครับหรือว่าเจ้าตัวอาร์คลมนั่นเองนะครับก็ณเลเวล 40 นะครับ monster สาย support นะ HP อยู่ที่ 12,015 นะครับผม attack อยู่ที่ 626 นะครับผมก็ตามสายค่อนข้างต่ำซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้พึ่งพา attack มากเท่าไหร่นักนะครับก็ไม่ต้องเน้นนะ defense อยู่ที่ 714 นะครับ defense เนี่ยถือว่าดีมากทีเดียวดู speed นะครับผม speed อยู่ที่ 115 นะครับแบบเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยสำหรับ eladriel เนี่ยมันแบบโอ้โหร้ายกาจเอาเรื่องมากทีเดียวสำหรับ speed ต้นนะถือว่าเร็วทีเดียวนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าการทำ rune ก็ของการทำ speed เนี่ยก็ถือว่าลดความต้องการลงไปได้เยอะนะครับเราสามารถเอา rune ไปทำส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็น HP หรือว่าไปเป็น defense ก็ได้นะครับสาเหตุที่ทำไมเจ้าตัวนี้มันเป็น monster ที่เรียกได้ว่าถอดสมองเล่นได้นะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของ eladriel กันนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นตัวที่เรียกได้ว่าถอดสมองทิ้งไปเพราะว่าท่าในการชุบชีวิตของเขานั่นเองนะครับท่านี้เรียกว่าเป็นท่าชุบที่ ผมคิดว่ามันดีที่สุดในเกมแล้วนะ เป็นการที่ชุบเพื่อนทั้งหมดในทีมนะครับผมแล้วก็คือเราสามารถเลือกเป้าของตัวที่อยากจะชุบขึ้นมาได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มันก็จะชุบชีวิตตัวที่เหลือมาด้วยนะสมมติบอกว่าในทีมเราอะครับมี monster อยู่4ตัวใช่ไหมเหลือ eladriel อยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับแล้วก็ตัวที่เหลือตายหมดแล้วนะแล้วเราสามารถเลือกชุบได้1ตัวนะเราก็จะชุบ monster สมมติเราบอกว่าเป้าหมายคือ monster ตัวที่ 1ใช่ไหมมันก็จะชุบขึ้นมาด้วย HP เต็มนะครับผมแล้วก็มันก็จะชุบตัวที่เหลือขึ้นมาด้วย HP 30% ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็คือตัว eladriel เองมันยังไม่จบแค่นั้นมันยังได้เจ้าตัว buff ไม้กางเขนที่เอาไว้การันตีป้องกันตายด้วย2 turn นะครับก็เลย ทำให้เจ้าตัว eladriel เนี่ยการันตีว่าจะไม่ตายด้วยแล้วก็ในการชุบเป้าหมาย1ตัวเนี่ยนะครับมันก็จะหัก HP ของ eladriel ออก 15% ในแต่ละตัวนะครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่แบบว่าเฮ้ย cooldown 6 turn เนี่ยถือว่า ถือว่าสั้นมากเมื่อเทียบกับผลที่ได้ในการชุบกับเพื่อนทั้งทีมออกมาเลยนะครับ ต่อไป Angel Blessing นะครับผมหลังจากที่ eladriel เนี่ย ใช้ท่านี้ชุบเสร็จแล้วนะครับท่านี้เนี่ยสามารถที่จะฟื้น HP นะครับผมให้กับเป้าหมายเนี่ยได้ 50%นะครับแล้วก็ให้ buff โล่มาด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวชุบที่แบบว่าโอ้โหโหดเอาการทีเดียวนะ แล้วก็ท่าแรกนะ Heavenly Sword นะท่านี้ก็เป็นท่าโจมตีปกตินะครับผมก็โจมตี1เป้านะครับมีโอกาสในการ ลบ buff 75% ช่วยในการแบบแบบถอดพวก buff ต่างๆออกได้นะครับก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับแล้วท่านี้ก็โจมตีแรงตาม defense ด้วยนะครับก็ทำ damage ได้น้อยนึงนะครับก็อันนี้เอาไว้เสร็จแล้วได้ speed ต้น 15 นะครับสำหรับ eladriel นะครับก็ rune นะครับผมก็ทำเป็นแบบอันนี้เป็นผมใช้ใน PV ใช้ใน PVE ซะส่วนมากนะครับตอนนี้ก็จะแบบว่าเน้นแบบไม่ต้องสนใจอะไรเยอะนะเน้นแบบ HP pure ๆเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันนี้ตัว Artifact ก็หลักๆก็คือเน้น HP ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแบบเพิ่มแบบพวกแบบ Recovery Amount อะไรพวกนี้ได้ก็ถือว่าดีหรือว่าทางซ้ายเนี่ยลดการโจมตีจากธาตุไฟหรือว่าธาตุต่างๆได้ก็จะดีนะครับ ก็รวมๆก็คือเนี่ยเราเน้น HP เยอะๆให้มันยืนได้นานๆเป้าหมายในการใช้งานก็คือว่าทำให้แบบว่ามันฟื้นเพื่อนในทีมขึ้นมาแล้วมันก็แบบเข้า cooldown 6 turn แล้วก็ชุบใหม่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ข้อเสียของมันข้อดีของมันเรารู้ไปแล้วว่าแบบมันมี skill การชุบที่ดีใช่ไหมลงแบบลง PVE content ไหนก็ได้แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆก็ไม่เชิงว่า content ไหนก็ได้แต่ว่าเป็น content ที่แบบว่ามันสามารถที่จะใช้ skill การชุบเพื่อนในทีมได้ทันนะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาตัวอย่างมาใน content ใหม่ ของเจ้าตัว Dimension Raid ในสัปดาห์ที่2มาให้ดูกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ส่วนข้อเสียของมันนะครับมันก็คือการจบ dungeon ต่างๆเนี่ยมันอาจจะจบช้าแหละนะครับมันอาจจะจบช้าใช้เวลามากขึ้นเพราะว่ามันจะออกเป็นแนวๆว่าเราก็จะไปอยู่ในฝั่งการตั้งรับการชุบชีวิตการยื้ออะไรประมาณนี้นะครับก็ทีมของเราก็จะกลายเป็นทีมซอมบี้ใช่ไหมแบบที่แบบว่าลุกขึ้นมาใหม่สู้ใหม่ลุกขึ้นมาใหม่สู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใช้เวลาแต่ว่าตรงนี้เรียกได้ว่าใช้กับได้ในหลายๆ content ที่เราจะเน้นการผ่านเท่านั้นเราจะเน้นการผ่านเท่านั้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู skill test ของ eladriel กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้าตัวลูกกระจอกต่างๆมาดูนะเพราะว่าจริงๆตัวนี้บทบาทสำคัญของมันคือตัว support ใช่ไหมครับก็จะมีความสามารถในการชุบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดการทำงานของ skill แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ฝั่งเราตายไป2ตัวเดี๋ยวเริ่มจากท่าแรกก่อนแล้วกันนะปกป้องตัวเองก่อนนะฮิวมาอันนี้เห็นไหมฮะจะเพิ่มHP 50% นะครับผมจาก max HP นะแล้วก็ใส่ buff defense ให้ตัวเองนะครับ พอทีมตายหมดนะเดี๋ยวเรามาดูท่าไฮไลท์ของเขากันนะครับสำหรับ eladriel นะก็คือเนี่ยครับ Archangel Mercy นะอันนี้คือเราสามารถเลือกเป้าที่จะทำการชุบชีวิตได้1ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่ชุบขึ้นมาเนี่ยจะ HP เต็มแล้วตัวที่เหลือจะถูกชุบขึ้นมาด้วย HP 30% นะครับแล้วก็ใน monster แต่ละตัวที่มีการชุบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหัก HP ของ eladriel ไป 15% ในแต่ละตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นท่าชุบที่ดีที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาเจ้าตัวนี่ครับผมน้องเคไปนะเห็นไหม HP ก็จะหายไปส่วนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือว่าชุบเคไฟขึ้นมาด้วย HP เต็มนะฮะอันนี้ก็แล้วก็ตัว eladriel เองนะครับก็จะได้รับเจ้าตัว buff ที่เป็น buff ประกันชีวิตอยู่ด้วยนะครับแต่อันนี้โดนลบออกไป นะครับก็จะทำให้ตัวมันเนี่ยหลังจากที่มันชุบไปแล้วมันก็จะมีตัวประกันชีวิตอยู่ด้วยอีก turn หนึ่งนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาลองดู eladriel กันนะครับผมก็ที่บอกว่าถอดสมองทิ้งไปผมใช้ใน content ไหนบ้างนะก็จะมีทั้งในนี้นะครับผมตัวที่เป็นทัทลัสนะไลบาลินเนี่ยแหละฮะก็ชั้นบอสเนี่ยผมก็เอา eladriel ไปลงด้วยนะครับก็อันนี้คือแบบว่า ใส่ตัวชุบไป2ตัวเลยแล้วก็แบบปล่อย auto ก็คือแบบว่ามันตัว content ไหนก็ตามที่แบบว่าเราอยากจะเน้นแค่ผ่านเน้นแค่ผ่านก็พอแล้วนะครับก็ใช้ eladriel ใส่ไปได้นะครับ แล้วก็แบบอย่างเช่นวิธีการเล่นใช่ไหมใน arena ในอะไรอย่างเงี้ยแต่ arena ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าจะเล่น arena ก็เล่นทีมรุกไปเลยเถอะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเจอแบบทีมที่เป็นรูปแบบที่เขาคลิปมาแล้วแบบเรานึกไม่ออกว่าเราตั้งรับยังไง eladriel ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ <coughs> ในหอคอย ชั้นที่ไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมชั้น100อะไรอย่างเงี้ยเอา eladriel ใส่ทิ้งไว้ก็ได้ นะครับบางทีก็สามารถผ่านได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะก็แบบก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นตัวที่แบบว่าวางเอาไว้ได้นะครับก็ใน แล้วก็ใน content ที่เป็นตัว Dimension Rates ล่าสุดเนี่ยอันนี้ก็ยังใช้ได้นะอันนี้ก็ยังใช้ได้อันนี้เป็นสัปดาห์ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะสำหรับ ก็คือว่าตัว Dimension Rate นะครับมันก็จะมีการย้ายที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ condition ของทีมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจสามารถเข้า test mode ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดู strategy info ได้ว่าส่วนใหญ่เขาใช้อะไรอะไรประมาณนี้นะ ก็ในการผ่านนะครับ ตอนนี้ของรอบนี้ตัวบอสเนี่ย mechanic จะยังคล้ายๆเดิม แต่ว่าทีมแรกเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง สักเล็กน้อยคือว่าทีมแรกต้องใช้ทีมที่เป็นธาตุเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ก็ลองเอามาใส่เข้าไปเรียบร้อยละนะครับผมสำหรับ การลงในรอบนี้จะเห็นได้ว่านี่ครับก็ยังเอา eladriel ใส่ไปในทีมสุดท้ายเหมือนเดิมนะแบบคิดอะไรไม่ออกนะบอก eladriel นะเอาไว้ชุบเอาไว้ใส่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะโล่ของตัวบอสเนี่ยนะครับ ก็ยังใช้เรื่องของการแบบยิงทะลุ การป้องกันนะครับผมไม่สนใจเรื่องของ damage reduction แล้วก็ทำ damage ได้ 5%เกราะก็แตก แต่เดี๋ยวอันนี้เรามาสู้กับบอสย่อยก่อนนะฮะ เนี่ยปุ๊บบอสย่อยก็ อันนี้เราก็แบบว่าเล่นแบบไม่รีบไม่ร้อนเป็นตัวอย่างของทีมที่ยังไม่รีบไม่ร้อน เดี๋ยวทีมรีบร้อนเดี๋ยวเราใช้เวลาทำทีมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็ปล่อยไหลปล่อยตายได้นะครับ รอบนี้ก็ต้องใช้ตัวที่เป็นธาตุเดียวกันนะอันนี้ก็พยายามใช้แบบไอ้พวกอิฟฟิตอะไรที่เรามีนะครับ ปึ๊บ พิ้ว ปึ๊กปาเข้าไปอันนี้ครับ แล้วก็เอาอิฟฟิตปิดไปนะครับ อันนี้ wave 2นะ ก็จะเป็นการกำจัดลูกกระจอกให้หมดนะครับปิ้ว แต่รู้สึกว่าเจ้าตัว wave สุดท้ายเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราจะใช้การโจมตีหมู่เนี่ยทำ damage ได้น้อยนะเหลือตัวเดียวแล้วนะฮะ ปิ้วทันนะฮะ เนี่ย Dimension Distortion Shield อันนี้โล่อันนี้ต้องใช้การโจมตีทะลุ damage การป้องกัน damage ต่างๆนะครับ ก็คือเจ้าพวก sniper พวกอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้หรือว่าจะเป็นค้อนไฟก็ได้นะครับค้อนไฟก็ สามารถที่จะทำลายตรงนี้ได้เจ้าตัวอะไรนะ เจ้าตัว Neo Stone Fighter มืดอะไรเงี้ยก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเราก็ต้องแบบกำจัดเจ้าตัวที่เป็นโล่นี้ออกไปนะครับ เพื่อที่ทำ damage ให้ได้นะเดี๋ยวฝั่งเราตายไปแล้วนะครับ ยิงปิ้วเข้าไป ยิงกลับมา eladriel บอกว่านี่รออยู่แล้วนะ <laughs> รอชุบรอชุบนะฮะ มีประกันชีวิตให้ตัวเองอยู่ด้วยนะ เนี่ยมันก็ เอาไลลี่มาช่วยเห็นไหม distort ไอเจ้าตัวโล่เนี่ยครับ distortion dimension distortion อันเนี้ยก็อันตรายระดับหนึ่งต้องระวังด้วยนะครับ ปิ้วยิงไม่ครับยิงไม่คลีอีกต่างหากอะไรกันครับเนี่ย มาปุ๊บ นี่โดนสวนกลับเข้ามานะครับ ก็เนี่ยก็เราถ้าเราเน้นแค่ผ่านนะเน้นแค่ผ่านก็ เนี่ยครับก็ใช้ eladriel นะครับโดนทะลุโล่มาแล้ว ยิงปิ้ว เอ๊ะนี่โล่ไม่แตกใช่ไหมเนี่ยต้องทำ damage ให้ได้5%นะแตกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะก็ เนี่ยเจ้าตัวบอสก็ตายไปแล้วนะครับ ก็เนี่ยแบบเวลาแบบถอนสมองทิ้งไปไม่คิดอะไรมากแบบว่าเอ้ยโอเคเรา eladriel ใส่ไปก็ได้อะไรเงี้ยเน้นแค่แบบ dungeon ที่ผ่านแค่รอบเดียว ตัวนี้ก็ ใช้ได้นะครับนี่ได้เป็นโอ้ Enchant Gem Nemesis นะ นะครับเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ Dimension Rate นะอาจจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะช้าหน่อย เดี๋ยวทีม speed เราไว้ค่อยว่ากันอีกทีวันนี้แบบว่าอยากจะให้ตัวไฮไลท์อยู่ที่ eladriel นะเป็นตัวที่แบบว่าถอนสมองทิ้งไป <laughs> คิดอะไรไม่ออกทีมว่างขาขาดเอา eladriel ใส่ไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเน้นแค่ผ่านได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ตึ๊บโอ้ยตายเลยอย่างแรงอันนี้ ปึ๊บ ทีมโดมิโนนะฮะล้มก็ ทีมเราล้ม ไอ้บาบาลิกปัช <laughs> ท่าเดียวกันนะครับปื๊ด ตุ้มตุ้ม อันนี้ก็ต้องกำจัดลูกกระจอกก่อนหลอดสีเขียวจะเต็มสุดนะครับถ้าหลอดสีเขียวเต็มสุดเนี่ยใน wave 3จะค่อนข้างเหนื่อยมากทีเดียวนะครับ ปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บฟันเข้าไปนี่ครับแล้วก็นี่ตัวสุดท้ายนะ ปึ๊บ อันนี้ก็น่าจะรอดนะฮะ ปึ้งโครช่วยไว้ wave สุดท้ายนะครับ Dimension Distortion อันนี้ก็ต้องให้เหล่า sniper ช่วยจัดการละไป <laughs> อันนี้ผมใช้ตัวเดียวกับซีชเลยนะครับผมใช้ตัวเดียวกับซีชเลยนะ ปึ้ง ปิ้ว นี่ฮะก็เจ้าตัวบอสเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ใส่ พิษแบบทะลุวิวได้นะ นะครับก็แต่ถ้าทีมฝั่งเราตายแล้วก็มีแบบทีมซอมบี้อยู่แล้วนะ เนี่ยก็พร้อมที่จะ เนี่ยเจ้าตัวอาร์คลมก็ช่วยลบดาบลบอะไรไปได้ นะครับ activation 70% ก็อาจจะไม่ได้แบบ 100% แต่ว่าก็แบบก็พอใช้ได้นะครับก็ไอ้ช่วยลบช่วยยึดดาบบอสช่วยอะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรไม่ออกถอดสมองทิ้งไปใส่ eladriel ได้นะครับ ปิ้ว ชุบแวมกลับขึ้นมาแล้วนะฮะ จริงๆไม่ต้องเอาแวมมาก็ได้นะ ไม่ <laughs> ต้องเอาแวมไฟมาก็ได้นะมันกับว่าเอามาเพื่อตาย ตายตายเร็วตายไวตายโอ้โหตายแหลกนะครับ ปึ๊บกลายเป็นพระเอกไปเลยเอา EX 3 ที <laughs> เนี่ยฮะก็ eladriel ของเรานะครับ ก็ช่วยถอดสมองได้ก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบไอ้เพื่อนไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าได้เจ้าตัวนี้ไปแล้วแบบคิดไม่ออกว่า dungeon ไหนจะผ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ dungeon ที่เน้นๆแค่ผ่านนะเอาไอ้เจ้าเนี้ยแปะเข้าไปแบบไม่ต้องคิดมากก็ สามารถที่จะแบบไอ้ผ่านไปได้นะครับก็อย่าลืม up skill ให้เต็มกันด้วยนะครับก็ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมนะมีตอนนี้มีกิจกรรม weekly mission นะครับผมแล้วก็ในการที่เราลงเจ้าตัว dimension raid อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็สามารถที่จะเก็บแต้มได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เก็บแต้มสะสมในแต่ละสัปดาห์ให้ครบนะครับแล้วก็แลกรางวัลนะ ก็ถ้าเราทำ total point earn ทั้งหมดเนี่ย 5,000 point เนี่ยได้ถึงสกอร์แสงมืดเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็น 5 ดาวแสงมืดของเพื่อนๆก็ได้นะ แล้วก็ Dimension Piece Shop นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะฮะก็อย่าลืม เนี่ยเอาเจ้าตัว Dimension Piece มาแลกกันนะครับเนี่ยแล้วก็ผ่าน dungeon ผมยังไม่ได้ลงของ Frankenstein เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของ monster ที่เรียกได้ว่าถอดสมองทิ้งไปนะ eladriel นะผมหรืออาร์คลมนั่นเองนะฮะก็บอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนได้ตัวนี้ไปนะก็เอาไปเล่นแบบสบายๆได้เลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย